ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำทำนายคำพยากรณ์ ดวงชะตาราศีเมถุน ซึ่งถือว่าในสัปดาห์สุดท้าย ส่งเดือนพฤษภาคม ดวงชะตาของท่านจะปรับ ดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานดวงของท่านเอง หรือแม้แต่ดาวใหญ่ ที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ก่อนจะผ่านพ้นในเดือนพฤษภาคม ท่านมีเกณฑ์จะได้พบเจอสิ่งที่ท่านรอคอย สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ชาวราศีเมถุน หากจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงิน การงาน หรือแม้แต่สิ่งที่ท่านรอคอย เรื่องความรักก็ตาม มีโอกาสที่ท่านจะสุขสมหวัง หรือแม้แต่จะมีความคืบหน้า ก้าวหน้า ไม่ย่ำอยู่กับที่ ในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ท่านจะพบกับจุดเปลี่ยน หลายสิ่งหลายอย่างถือว่าค่อนข้างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนัก และในทางตรงกันข้ามทิศทางลบนั้น เมื่อดวงชะตาของท่านดี สัปดาห์ส่งท้ายเดือนพฤษภาคม ก็จะมีเรื่องราวที่ถือว่าเป็นอุปสรรคทำให้ท่านนั้นต้องคิดต้องปวดหัว มีเกิดขึ้นกับท่าน หรือแม้แต่ท่าน จะต้องระมัดระวังสองเรื่องด้วยกัน ซึ่งถือว่า เวียนเข้ากับดวงชะตาของชาวราศีเมถุน แต่สองเรื่องนี้ไม่เหนือบากกว่าแรงของชาวราศีเมถุน ภาพรวมในสัปดาห์สุดท้ายของชาวราศีเมถุน ในเดือนพฤษภาคมดูเหมือนว่า ท่านจะโดดเด่นการเงินยิ่งนัก การเงินในสัปดาห์นี้ถูกยกให้เต็งหนึ่ง สำหรับท่านเลยก็ว่าได้ ชาวราศีเมถุน ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปยังทิศทางใดขึ้นเหนือล่องใต้ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่าน จะได้โชคได้ลาภ สิ่งที่เกี่ยวกับการเงินการทองนั้นค่อนข้างที่อยู่ถูกที่ถูกเวลากับท่าน ทั้งหมดมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะมีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ตัวท่านนั้นหากเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นมงคล สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึง การที่ตัวท่านนั้น เข้าไปร่วมทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ หรือเข้าไปอยู่ในงานมงคลต่างๆ ดวงชะตาของท่านจะเปิด ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคลาภ มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือ รวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นจะไปพบเจอกับคนที่ถูกชะตา ดวงสมพงษ์เสริมดวง ไม่ว่าจะชี้นำทาง บอกใบเลขมงคล ยัดใส่มือใส่กระเป๋าท่าน มีโอกาสจะเกิดขึ้นเช่นกัน และตัวท่านนั้นจะกลับแบบไม่มือเปล่าอย่างแน่นอน มีโอกาสที่ชาวราศีเมถุน จะได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือกลับมาด้วย นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เป็นมงคลอย่างมาก สำหรับชาวราศีเมถุน หากจะพูดถึงเรื่องการงานในสัปดาห์นี้ ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นสัปดาห์ที่ท่านจะได้รับโอกาสดีๆหยิบยื่นเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นไขว่คว้าหาโอกาสได้ด้วยตนเอง หรือแม้แต่มีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยสนับสนุน คอยส่งเสริม คอยอุปถัมภ์นำพาโอกาสดีๆ จังหวะดีๆเข้ามาให้กับท่าน ชาวราศีเมถุน ตัวท่านมีจุดอ่อนนั่นก็คือ เป็นคนที่ขี้เกรงอกเกรงใจคน เรียกได้ว่าไม่อยากข้ามหน้าข้ามตา ชาวราศีเมถุน ท่านต้องระวังจุดนี้เอาไว้ให้ดี มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะปัดโอกาสดีๆตกหล่นไป หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะยอมเสียสละโอกาสดีๆให้กับคนอื่น ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดี หากตัวท่านไม่เสียโอกาส หากตัวท่านรับโอกาสดีๆนั้นไว้ จุดเปลี่ยนที่เกี่ยวข้องกับการเงินจะมีเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน และในสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ชาวราศีเมถุนนั้น มีโอกาสที่ตัวท่านจะได้ทำสัญญาเกี่ยวกับการเงินการทอง การทำธุรกรรมต่างๆ ดูเหมือนว่าจะไปในทิศทางที่ดี หากตัวท่านนั้นมีการทำสัญญาเกี่ยวกับการเงินก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีเมถุนจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ คำพูดคำจาของท่านในสัปดาห์หน้า ค่อนข้างที่จะเป็นมงคลกับตัวท่านยิ่งนัก พูดจาต่อรอง ตัวท่านจะไม่เสียเปรียบ จะไม่ขาดทุน นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่าน แต่ชาวราศีเมถุนต้องระวังเกี่ยวกับการเงินการทองเอาไว้ให้ดี มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะเสียเงินเสียทอง จากการกินเลี้ยงสังสรรค์ ในจุดนี้ขอให้ท่านระมัดระวัง อาจจะเป็นรูรั่ว รอยรั่ว ทำให้ตัวท่านนั้นต้องควักต้องจ่ายภายในสัปดาห์หน้า ขอให้ท่านระมัดระวังการกินเลี้ยงสังสรรค์ หากบ่อยเกินไป หรือมากเกินไป ก็จะเป็นช่องทางให้เงินของท่านรั่วไหลออกได้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดี และสำหรับเรื่องของความรักชาวราศีเมถุน หากถามถึงเนื้อคู่ สำหรับคนโสดมีโอกาสมีเกณฑ์ที่การเดินทางไกลของท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่ถูกโฉลก ดวงวาสนาตรงกัน มีโอกาสที่ท่านจะได้พบเนื้อคู่ก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่าน ชาวราศีเมถุนหากรักใครชอบใครก็ขอให้ท่านนั้น ค่อยๆดูใจกันไปนานๆ เรียกได้ว่าช้าๆได้พระเล่มงาม เชื่อว่าชาวราศีเมถุน กับความรักในครั้งนี้มีโอกาสจะลงเอย สุขสมหวังค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ชาวราศีเมถุน ตัวท่าน มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้เงินได้ทอง หรือแม้แต่ได้ของที่เคยห่างหายหยิบยืมไป มีโอกาสที่เขาเหล่านั้นจะนำของของท่านกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่เคยช่วยเหลือใครไว้มีโอกาสที่ท่านจะได้เงินได้ทองของท่านกลับคืนมารวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ของท่าน ก็จะได้ของของท่านกลับคืนมาเช่นกัน ก็ถือว่าในสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ตัวของท่านนั้น จะดีจะเด่นด้านการเงินการทอง ก็ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจกับท่านยิ่งนัก เรื่องที่สอง ชาวราศีเมถุน สำหรับสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่ท่าน จะได้สิ่งที่ท่านรอคอย สิ่งที่ท่านสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้น ได้ปิดการขายสินค้าบางสิ่งบางอย่าง สิ่งของที่ท่านต้องการจะปล่อย มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมืออย่างแน่นอน หรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นจะปล่อยเซ้งร้าน เช่าช่วงต่อมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้ปิดจ็อบปิดดิวสูงเลยทีเดียว ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับทรัพย์จากเงินก้อนในสัปดาห์หน้า และยังคงรวมไปถึงชาวราศีเมถุนท่านใดที่รอการเรียกตัวเรียกสัมภาษณ์หรือรอเลขลำดับก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นจะถูกเรียกตัวเรียกสัมภาษณ์หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นรอสนามสอบบางสิ่งบางอย่างอยู่ ก็จะเกิดกับตัวท่าน มีโอกาสที่การงานการเงินของท่าน จะมีจุดเปลี่ยนในสัปดาห์หน้านั่นก็ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียวก็ขอให้ชาวราศีเมถุนเตรียมตัวให้พร้อมวางแผนให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างหากเกิดขึ้นมาแล้ว อาจจะตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียว สิ่งนี้ก็ขอมาบอกมาเตือนให้ชาวราศีเมถุนเตรียมตัวให้พร้อมเกี่ยวกับการงานที่จะมีการเปลี่ยนแปลง และในช่วงสัปดาห์หน้าชาวราศีเมถุนหากจะถามถึงโชคลาภมีเกณฑ์ที่เกิดขึ้นกับท่าน หากถามถึงเงินทองถือว่าเฟื่องฟูถือว่าโดดเด่นยิ่งนัก นอกจากการที่ตัวท่านนั้นมีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ท่านเข้าไปอยู่ในงานมงคล สถานที่มงคล จะพบเจอกับโชคลาภ และอีกส่วนหนึ่งตัวท่านนั้นจะได้โชคได้ลาภจากลางสังหรณ์หรือจากความฝัน ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ดวงชะตาของท่านเปิดเรียกทรัพย์เรียกทอง อะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรที่เป็นเงินเป็นทองตัวท่านนั้นจะเรียกเข้ากระเป๋าได้ดี ชาวราศีเมถุนในช่วงสัปดาห์หน้า ไม่ว่าจะเป็นลางสังหรณ์ หรือความฝัน ค่อนข้างที่มีความแม่นยำสูงเลยทีเดียว นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลยิ่งนัก ที่รอคอยชาวราศีเมถุนอยู่ หากตัวท่านนั้นได้โชคได้ลาภอย่างใจนึก ก็ขอให้ท่านนั้นแบ่งปันเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงข้าวให้คนจน นั่นก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตา เป็นการต่อดวงชะตา ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่าน ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เป็นเรื่องที่เป็นมงคล ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน ในเมื่อเรื่องราวดีๆนั้น เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนมากมาย แต่ก็จะมีด้านลบที่ส่งผลให้ตัวชาวราศีเมถุน จะพบเจอกับอุปสรรคได้เช่นกัน หรือถือว่าเป็นสัปดาห์ส่งท้ายเดือนพฤษภาคม ชาวราศีเมถุน มีสองเรื่องที่วนเวียนอยู่รอบตัวท่าน เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวต้องระมัดระวังให้จงหนัก สองเรื่องนี้หากหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง ให้ระวังสองเรื่องนี้จะเกิดปัญหาใหญ่ เรื่องที่หนึ่ง ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม ชาวราศีเมถุนขอให้ท่าน ระมัดระวัง มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะผิดอกผิดใจ เกิดความเข้าใจผิด หรือเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะผิดอกผิดใจกับคนใกล้ตัว สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังให้มากสำหรับในสัปดาห์สุดท้ายค่อนข้างที่จะหมิ่นเหม่ ชาวราศีเมถุน ต้องระมัดระวังไม่ว่าเป็นคำพูดคำจา หรือแม้แต่ความคิดความอ่านของท่าน ต้องระมัดระวังการยับยั้งชั่งใจให้ดี มีโอกาสที่ตัวท่าน จะไปว่ากล่าวตักเตือน หรือเข้าไปสอนคนในครอบครัว เด็กอาจจะไม่เคารพ ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังให้ดี มีโอกาสที่คนได้ยินได้ฟัง รู้สึกไม่พอใจ และจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดปัญหาต่างๆ นานา รวมไปถึงการพูดจาหยอกล้อเล่นทีจริงทีกับเพื่อนฝูง ในสถานที่ทำงาน ในแก๊งเพื่อน ในกลุ่มเพื่อน ครานี้อาจจะมีข้อแตกต่างเกิดขึ้นได้เช่นกัน เรื่องที่สอง ในสัปดาห์นี้ชาวราศีเมถุน ดวงชะตาของท่าน จะสมพงษ์กับสัตว์มีพิษ ขอให้ท่าน ระมัดระวังในข้อนี้เอาไว้ให้ดี ชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่ดวงชะตาของท่านนั้น จะพบเจอกับสัตว์หรือแมลงมีพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอแมลงต่างๆในสถานที่รกๆที่ที่อันตรายมืดทึบหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง หรือหากมีความจำเป็น ที่จะต้องเดินทางเข้าไปสัญจรในเส้นทางนั้น ชาวราศีเมถุน ควรที่จะป้องกันหรือระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ สิ่งนี้อาจจะทำให้ท่านนั้นเกิดอันตราย เกิดการบาดเจ็บได้ก็ขอให้ท่าน ระมัดระวัง การบอกคือการเตือนชาวราศีเมถุนนั้นอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใคร ระมัดระวังให้ดี อาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรืออาจจะเกิดอันตรายจากสัตว์ขอให้ชาวราศีเมถุนเน้นย้ำให้ดี ภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีเมถุนก่อนจะผ่านพ้นเดือนพฤษภาคมต้องบอกว่ามีเรื่องดีๆมากมายเลยทีเดียว ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนาย คำพยากรณ์ดวงชะตาราศีเมถุน ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหากคุณผู้ฟัง ยังเชื่อมั่นและยึดมั่นในการทำความดี สิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นกับท่านผู้ฟังอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ